เอาว่าไม่มีสระเอาไม่ได้ไม่ใช่เอาห่วงมา
นั่งฝั่งที่ใหม่มา
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเอาไว้ในถาดอย่างเงี้ยได้
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวมันจะได้ไม่ล้ม
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ตึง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  ตีขาค่ะลูกตีขา
เดี๋ยวจับขา ขา อ่ะตีตีตีเร็วเร็ว ตีตี
โอเค
ถ่ายวิดีโอสิ
แล้วพอน้ำเข้าหน้าตัวเองก็ ต้องเอาไปเรียนว่ายน้ำละจะได้มุดเป็น
อืม ก็ขวดเข้าไป
ไม่6-7 เดือนที่จริงก็เรียนได้แล้วเนี่ยตอนนี้เดือนหน้าเนี่ย8 เดือนก็เรียนได้แล้ว
เนี่ย
จะได้ว่ายในสระหมู่บ้านเราได้ไง
อืม
เนี่ยคือเขายังกั้นแบบว่าเวลาน้ำสำลักไม่เป็นอ่ะ
ตี <laughs>